กฎแห่งการดึงดูด กับการฉลองความสำเร็จ นี่คือการให้อาหารจิตใจตัวของเราเอง ให้รู้สึกถึงความสุขในความสมหวัง หรือความสำเร็จทุกๆเรื่องที่เราปรารถนา จิตใจของเรามีลักษณะเป็นตัวตนอย่างหนึ่ง ต้องการการดูแล ต้องการความอิ่มเอิบ และการตอบแทนในลักษณะ ความสดชื่น ร่าเริง เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการสร้างพลังดึงดูดเรื่องอื่นต่อๆไป หลักสำคัญคือต้องฉลองความสำเร็จทุกๆเรื่องไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ที่เราสมปรารถนาแล้ว เช่นที่จอดรถไม่ว่าง อยากได้ที่จอดรถแล้วจู่ๆก็มีรถคันที่จอดอยู่ก่อนออกไปพอดี อยากได้สิ่งของที่เล็กๆที่หาอยู่นานแล้ว แล้วพอดีได้ดั่งใจ อยากไปเที่ยวแต่ไม่มีข้อมูลจู่ๆก็มีคนนำข้อมูล หรือให้คำแนะนำดีๆกับเรา อย่างนี้ถือว่าพลังแห่งการดึงดูดทำงานสำเร็จแล้วต้องฉลอง วิธีการฉลองทำง่ายๆ เพียงแต่หลับตาแล้วรู้สึกสดชื่น เป็นสุข แล้วใช้มือขวาทาบไปที่หน้าอกด้านซ้ายบริเวณหัวใจ แล้วรู้สึกขอบคุณต่อพลังที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ที่บันดาลเหตุการณ์ให้เกิดขึ้น พร้อมกับยิ้มน้อยๆ บนใบหน้าอย่างพึงพอใจ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว โปรดฉลองความสำเร็จด้วยวิธีนี้ทุกๆครั้ง ที่พลังแห่งเจตนารมณ์ของเรา ดึงดูดความสำเร็จเข้ามา ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือเรื่องใหญ่ใดๆก็ตามในความคิดของเรา เพราะความจริงแล้ว พลังที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่งในจักรวาล มีความเป็นกลางและให้ความสำคัญกับทุกเหตุการณ์ ทุกคำขอ อย่างเท่าเทียมกันไม่แยกแยะว่า เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ จงสำนึกขอบคุณในทุกๆสิ่งที่เรามีในชีวิต เหลียวมองผู้คนธรรมชาติ พืช สัตว์ สิ่งของ รอบๆตัวเรา รู้สึกผูกพันเป็นหนึ่งเดียวกัน กับสภาพแวดล้อม ไม่ทำตัวโดดเดี่ยว แบ่งแยก แล้วจงรอความประหลาดใจกับการทำงานของพลังดึงดูดในตัวเรา